มีกูรูกูรูท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า จะรวยหรือจนมันอยู่ที่กรอบความคิดของเรา ถ้าให้เงินสามหมื่นกับคนที่มีกรอบความคิดรวย เขาจะกลับมาพร้อมกับเงินสามแสน แต่ถ้าเราให้เงินสามหมื่น กับคนที่มีกรอบความคิดจน เขาอาจจะกลับมา พร้อมกับโทรศัพท์รุ่นใหม่สักเครื่องแล้วเงินสามหมื่นนั้น ก็หายไป มันอยู่ที่กรอบความคิดของเราทั้งนั้นงั้นข้าจะเอาเงินสามหมื่นนั้นไปลงทุนกับเหรียญคริปโตรับรองว่างอกเงยกว่าที่กูรูกูรูนั่นบอกอีกไอ้ที่มีอยู่ก็ยังค้างเติ่งอยู่บนดอยยังจะกล้าพูดอีกเหรอข้าจะเอาไปซื้อหวยถ้าถูกหกตัวตรงๆขึ้นมากับไรรถฟ้ากว่าเจ้าเยอะแค่สองตัวยังไม่เคยจะถูกยังกล้าพูดถึงหกตัวนะเอาไปลงทุนจะรุ่งหรือจะร่วงก็ไม่รู้สู้เอามาใช้ให้หมดเติมความสดให้ชีวิตดีกว่าแต่ถ้าเจ้าเอาสามหมื่นนั้นไปให้เมีย เมียจะถามว่าแล้วอีกห้าพันอยู่ไหนมันงอกมาจากไหนอีกห้าพันแล้วนั่น
เอาไปลงทุนดีกว่า
ใครว่าต้องซื้อหวยสิจะให้มาเท่าไหร่ไม่ว่าอย่าบอกเมียข้าก็แล้วกัน ก่อนอื่น แล้วเราจะเอาสามหมื่นมาจากไหนเหรอ อย่าเพิ่งเพ้อว่าจะเอาสามหมื่นไปทำอะไร ตอนนี้แค่สามร้อยเรายังไม่มีกันเลยนะ